สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น สแตมป์เสน่ห์ไทย ใครๆก็หลงรัก
วันนี้เราพาไปดูในตลาดแรงงานกันด้วยว่าอาชีพไหนค่ะ ถือว่าเป็นอาชีพที่ค่าจ้างสูงมากในปัจจุบันเราต้องใช้ทักษะเฉพาะทางยังไงบ้าง
ค่ะ
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ถ้าเราอยากมีอาชีพนี้อยู่ในอุตสาหกรรมแบบนี้ก็คืออาชีพของช่างเชื่อมใต้น้ำค่ะ ถือว่ารายได้สูงแล้วก็ต้องใช้ทักษะความเชี่ยวชาญอย่างมาก แล้วก็กระจายไปในหลาย
อืม
ๆ อุตสาหกรรมค่ะ ทั้งปิโตรเลียม อู่ต่อเรือ งานซ่อมบำรุง แท่นขุดเจาะน้ำมัน แล้วก็ก๊าซธรรมชาติ จึงเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานทั้งในและต่างประเทศ บางบริษัทค่ะยอมจ่ายให้แบบรายชั่วโมงสูงถึงชั่วโมงละ สี่พันห้าร้อย บาท ส่วนอัตราจ้างรายวันก็มีตั้งแต่ สามพันสองร้อย ไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาทเลย เรื่องนี้ทำให้กระทรวงแรงงานก็ให้ความสำคัญนะคะกับการพัฒนาช่างเชื่อมมาโดยตลอด วางเป็นกลุ่มเป้าหมายเลยค่ะ ที่จะต้องพัฒนาทักษะอาชีพให้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เรื่องนี้ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสอง สงขลาค่ะ เป็นหน่วยงานหนึ่งเดียวเลยค่ะ ในสังกัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่สามารถดำเนินการจัดฝึกอบรมในสาขาช่างเชื่อม แล้วก็ตัดโลหะใต้น้ำให้ตอบโจทย์ตลาดแรงงานทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ จึงอยากผลักดันค่ะ ให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเร่งพัฒนาทักษะของกลุ่มนี้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ถือว่าเป็นทักษะที่จะต้องใช้ความสามารถสูงมากๆเลยนะคะจนถึงขั้นเนี่ยมีการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการแข่งขันช่างเชื่อมในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีค่ะก็มีการจัดการแข่งขันนะคะโดยทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสอง สงขลาร่วมกับบริษัทวนาวัฒน์วัสดุจำกัดเพื่อที่จะกระตุ้นให้กับคนในวงการนะคะพวกเหล่าช่างฝีมือในการเชื่อมเนี่ยพัฒนาทักษะของตัวเองให้แข็งแรงเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆโอ้โหคุณผู้ชมดูภาพสินี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะจะต้องดำไปใต้น้ำด้วยแล้วก็จะต้องใช้ทักษะทางเทคนิคค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญเป็นอย่างสูงด้วยนะคะก็จะได้มีการพัฒนาตัวเองแล้วก็ยกระดับฝีมือแรงงานไทยด้วยทางด้านของคุณเดชาพฤกษ์พัฒนรักษ์รองปลัดกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็มีการกล่าวเพิ่มเติมแบบนี้ด้วยนะคะบอกว่าสาขาช่างเชื่อมเป็นสาขาที่ตลาดแรงงานตอนนี้มีความต้องการสูงมากๆในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พอแน่นอนก็น่าจะมีโครงการโปรเจกต์ต่างๆของรัฐบาลของเอกชนเนี่ยออกมาเยอะเลยนะคะก็เลยมีการมอบหมายให้จังหวัดที่มีความพร้อมในการที่จะฝึกสาขาอาชีพนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีการดำเนินการให้สอดคล้องกับความต้องการของอุตสาหกรรมในพื้นที่ของตัวเองด้วยเช่นเดียวกับทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสอง สงขลาที่สามารถผลิตแรงงานนี้นะคะในการป้อนอุตสาหกรรมในแต่ละพื้นที่แล้วก็แรงงานก็มีรายได้สูงขึ้นด้วยนะคะรับรายได้ชั่วโมงละอย่างที่คุณปาบอกไปเมื่อกี้นี้ประมาณ สี่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อชั่วโมง หรือคูณออกมาเป็นต่อเดือนเนี่ยเป็นหลักแสนเลยนะคุณปาล์ม
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับความสนใจในตลาดแรงงานทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะ หน่วยงานมีการจัดอบรมไป หกถึงสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ค่ะ แต่ละปีเนี่ยทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสอง สงขลา ก็จะมีแผนการดำเนินการร่วมกันเลยกับทั้งภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษาต่างๆนะคะดำเนินพัฒนาทักษะช่างเชื่อมใต้น้ำไม่ต่ำกว่า หกสิบ คนต่อปีเลยค่ะ ทุกคนล้วนจะต้องมีศักยภาพแล้วก็มีทักษะฝีมือเฉพาะทาง ทั้งในเรื่องของงานเชื่อมมีขีดความสามารถในการดำน้ำเพื่อปฏิบัติงานเชื่อมใต้น้ำได้ด้วย ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมในครั้งนี้ก็จะต้องนำความรู้ที่ได้ค่ะ มาเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศในอุตสาหกรรมหลักๆ ในเขตเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายฝั่งทะเลด้วย รุ่นที่สองก็หลายคนถามแล้วนะคะ บอกว่าจะอยากได้รับการฝึกสำหรับทักษะนี้มากๆ จะเริ่มดำเนินการฝึกอบรมในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครที่สนใจเข้าฝึกอบรมในหลักสูตรนี้รีบเลยนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสอง สงขลาค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ